ครบนะเดี๋ยว
ครับผมก็มา
จะถวาย
ตามความประสงค์ของคุณแม่
หมดจูเลยหมดจูมาปัจเจ้าก็บนา
อ่า อัชราทิพย์นะครับผม
นะโมพร้อมนอสามจบ
อ่าร่วมทำบุญมาสองร้อยคะแนนนะครับผม
นะ โมตัสสะภะคะวะโต
นะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะปัก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโต
ต้นต้นไม้ให้เนาะ เราจะปักให้นะครับเดี๋ยวจะลงชื่อให้ก่อนนะครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คุณแม่ อัชราทิพย์นะครับอ่า นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กรรมการใส่ให้เนาะนะครับผม
สัมมาสัมพุทธัสสะเอวโตอิมานิ
สาธุบุญกับคุณแม่นะครับอ่าสองร้อยคะแนนนะครับนี่นะครับ
มะยังพันเต บังสุกุลจีวรานิ
นะครับ
สัปปริวรานิ
ป่ะนอนเลือดทูเลือมอง
ภิกขุสังฆัสสะ
ทูละนอ
ปูโนชยามะ
เดี๋ยวจะเขียนชื่อให้
อันเลือดทูละนอ
ครับสาธุนะครับ สาธุบุญกับคุณแม่นะครับ
สาธุโนพันเต
เออขอให้คุณแม่จง
ครับ
ภิกขุสังโฆ
ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ
อิมานิ
เดี๋ยวจะเขียน
บังสุกุล
ลงชื่อให้เนาะนะครับผม
ละ
เขียนนี่เลย
ปฏิสปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหาก ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งปัจจัย เหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุล ปัจจัย บริวารเหล่านี้ทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
ครับผมขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับผม เขียนแล้วนะครับ
สิ้นกาลนานเท
ขอบคุณครับขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ิน สาธุสาธุสาธุถวายเลย
ครับผม